รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็ก ผลิตขึ้นเพื่อผู้ชมในวัย หกถึงสิบสอง ปี อาจมีภาพ เสียง หรือดนตรีประกอบ ซึ่งใช้เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้น
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆป สอง ทุกคนเลยนะคะ วันนี้มีเด็กๆคนไหนมารอครูอุบ้างหรือยังเอ่ย มีคนไหนมารอครูอุบ้างแล้วนะ อ่ะ จากคาบที่แล้วเนี่ยค่ะครูอุดีใจแล้วก็แบบหัวใจพองโตมากเลย เนื่องจากว่ามีเด็กๆบอกว่าครูอุคะอยากเรียนเยอะๆเลย เรียนหลายๆหน้ามากเลยนะคะ ทีนี้ คาบที่แล้วเราเรียนกันไปสองหน้าหรือว่าสองกิจกรรมนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ ทีนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยครูอุก็จะมาทวนกิจกรรมให้กับเด็กๆ รวมถึงจะมาทำกิจกรรมใหม่กับเด็กๆด้วย ถ้าพร้อมแล้ว ครูอุชวนเด็กๆไปทบทวนใบกิจกรรมที่แล้วกันเลยค่ะ ใบกิจกรรมที่ผ่านมานะคะ ชื่อว่าใบกิจกรรมที่เก้า จำนวนที่หายไป ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะ ในวันเสาร์และวันอาทิตย์รวมถึงวันจันทร์เนี่ยครูได้ดูใบกิจกรรมที่เด็กๆส่งมากันแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนี่ นี่ค่ะ หรือนี่ นี่ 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 อ่ะ หลายๆคนส่งมาแล้วนะคะ เยอะแยะมากเลย ขอบคุณมากนะคะสำหรับความร่วมมือแล้วก็สำหรับการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และค่ะ ในที่นี้นะคะครูอู้จะมาชวนดูกันอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะเป็นการดูไปพร้อมๆกันทั้งห้องนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะคะ คำสั่งจงเขียนจำนวนที่หายไปลงในสี่เหลี่ยม จงเขียนจำนวนที่หายไปลงในสี่เหลี่ยม อ่ะ สี่เหลี่ยมนี้ก็คือสี่เหลี่ยมช่องว่างนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆเติมตัวเลขที่หายไป ในข้อที่หนึ่ง โจทย์ข้อที่หนึ่งมีอยู่ว่า ติง จำนวนที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด จำนวนที่สอง หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อไป หนึ่งร้อยสิบเก้า จากนั้นอ่ะเป็นสี่เหลี่ยมที่ว่างให้เราเติม ถัดไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมที่เป็นช่องว่างให้เด็กๆได้เติม อีกสองสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราลองมาพิจารณากันดูสิคะว่า ในสี่เหลี่ยมช่องว่างที่หนึ่งเนี่ยเราจะเติม หมายเลขอะไรดีนะคะ จากโจทย์เนี่ยเด็กๆจะเห็นได้ว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เป็นตัวเริ่มต้น จากนั้นไป หนึ่งร้อยสิบแปด ไป หนึ่งร้อยสิบเก้า ในแต่ละระหว่างจำนวนนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่นะ อ่ะ จะเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่คะ จะเพิ่มขึ้น ครั้งละ หนึ่งนั่นเองนะคะ อย่างเช่น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ไป หนึ่งร้อยสิบแปด ก็เพิ่มขึ้นมาหนึ่ง จำนวนนะคะ อ่ะ เพิ่มขึ้นมาหนึ่งจำนวนก็คือเป็นจำนวนที่อยู่ถัดไปจาก หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นั่นเอง จากนั้นไปเป็น หนึ่งร้อยสิบแปด และไปเป็น หนึ่งร้อยสิบเก้า ดังนั้นช่องว่างที่หนึ่งที่เราจะเติมคือ หนึ่งร้อย ยี่สิบ นั่นเองค่ะ ถัดมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เห็นไหมคะ ต่อไปจำนวนต่อไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด และถัดไปค่ะเป็น หนึ่งร้อย ยี่สิบเอ็ด และเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง อ่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เขียนได้ว่าเลขหนึ่ง แล้วก็เลขสอง เลขสอง นะคะ เลขหนึ่งอยู่ในหลักร้อย เลขสองตัวที่หนึ่งอยู่ในหลักสิบ และเลขสองตัวสุดท้ายอยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ต่อไปค่ะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ เขียนได้ว่า หนึ่ง สอง สาม นั่นเองค่ะ อ่ะ คนไหนทำแบบนี้นะคะ ให้กำลังใจตัวเองโดยการเขียนดาว อ่ะ ให้กำลังใจตัวเองโดยการเขียนดาวไว้ด้านหลังเลยค่ะ เสร็จไปแล้วค่ะสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สองกันค่ะ ข้อที่สองเนี่ย โอ้โห เริ่มที่ตัวเลขเท่าไหร่เอ่ย ใครอ่านได้บ้าง ลองอ่านดูซิ อ่านว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ กับ แปดร้อยแปดสิบ มันเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่นะ มันเพิ่มขึ้นมา สิบ นั่นเอง อ่ะ มันเพิ่มขึ้นมา สิบ จำนวนนั่นเอง แสดงว่า แปดร้อยแปดสิบ ต่อไปถัดไปเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ มันเพิ่มขึ้นจาก แปดร้อยเจ็ดสิบ ไป แปดร้อยแปดสิบ จากนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก สิบ ก็เป็น แปดร้อยเก้าสิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ แปดร้อยเก้าสิบ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้คือ แปด เก้า ศูนย์ นั่นเองค่ะ นี่ก็คือ แปดร้อยเก้าสิบ ถัดจาก แปดร้อยเก้าสิบ เพิ่มไปอีก สิบ เพิ่มไปอีก สิบ รอบนี้ไม่ใช่ แปดร้อย แล้วค่ะ รอบนี้ไม่ใช่ แปดร้อย แล้ว แปดร้อยเก้าสิบ เพิ่มไปอีก สิบ อ่า เพิ่มไปอีก สิบ ก็จะเป็น แปดร้อยเก้าสิบ เพิ่มไปอีกสิบคือ เก้าร้อยนั่นเอง โอ้โห มาชาล้อ เก้าร้อยเลย แล้ว เก้าร้อยเนี่ยเขียนได้ยังไงคะ เก้าร้อยเขียนได้ว่า เก้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะคะ ถัดมา ก็จะเป็น เก้าร้อยสิบ อ่า เก้าร้อยสิบ เป็นจำนวนที่เขียนไว้ให้อยู่แล้ว ถัดจาก เก้าร้อยสิบ ก็ต้องเป็น เก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็เป็น เก้าร้อยสามสิบ นั่นเองค่ะ และต่อไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สาม เริ่มต้นจำนวนนี้ โอ้โห มีเลขศูนย์ตั้งสองตัวแน่ จำนวนนี้อ่านว่า อ่านว่าอะไรคะ อ่านว่า สามร้อย นั่นเองนะคะ อ่านว่า สามร้อย ค่ะ สามร้อย ต่อไปเป็นช่องว่างให้เด็กๆเติม เอ๊ะ เติมเลขไหนดีล่ะคะ งั้นไปดูจำนวนต่อไปกันดูสิคะว่ามันจะให้จำนวนอะไรมา โจทย์จะให้จำนวนอะไรมาเพื่อให้รู้ว่าเราเนี่ยจะต้องเติมจำนวนใดนะคะ สามร้อย ช่องว่าง จากนั้นเป็น ห้าร้อย ต่อไปเป็นช่องว่างอีกแล้วค่ะเด็กๆคะ ถัดมาก็จะเป็น เจ็ดร้อย แล้วก็ แปดร้อย แล้วก็เป็นช่องว่าง แสดงว่าข้อนี้เนี่ยเราต้องเขียนตัวเลขที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ดูสิ มันจะมีแบบ สามร้อย แล้วก็มา ห้าร้อย มา เจ็ดร้อย แล้วก็มา แปดร้อย อีกเนี่ย แสดงว่าเราต้องเขียนจำนวนที่เพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ สามร้อย ไป ห้าร้อย เนี่ย มันเพิ่มขึ้นหรือมันลดลงนะ อ่ะ มันเพิ่มขึ้น เราก็มาดูที่ เจ็ดร้อย ไป แปดร้อย เจ็ดร้อย ไปยัง แปดร้อย นี่แสดงว่ามันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่คะ อ่ะ จำนวนนั้นมันเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย นั่นเองค่ะ อ่ะ เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อย เมื่อตัวเริ่มต้นเป็น สามร้อย จำนวนต่อไปก็ต้องเป็น สี่ร้อย และ ห้าร้อย ต่อไปก็ หกร้อย หกร้อย แล้วก็ เจ็ดร้อย นั่นเองค่ะ แปดร้อย และจำนวนสุดท้ายที่เราต้องเติมคือ เก้าร้อย นั่นเอง เก้าร้อย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้ว่า เก้าศูนย์ศูนย์ นั่นเองค่ะ คนไหนที่ทำถูกแล้วก็ให้ดาวตัวเองค่ะ ส่วนคนไหนถ้าตัวเองอาจจะทำแตกต่างจากครูอุนะคะ สามารถเขียนแก้ได้เลยค่ะ อ่ะ สามารถเขียนแก้ได้แล้วก็ให้ดาวเป็นกำลังใจตัวเองได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเนี่ย จะเริ่มต้นที่ตัวเลข หกศูนย์ศูนย์ อ่านว่า หกร้อย อ่ะ อ่านว่า หกร้อย นะคะ ทีนี้จำนวนต่อไป อ่ะ เป็นสี่เหลี่ยมให้เด็กๆได้เติม ถัดมาค่ะ เป็น ห้า ร้อยเก้าสิบแปด จำนวนต่อมาเป็นเลขห้า เลขเก้า แล้วก็เลขเจ็ด อ่านได้ว่า ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เด็กๆหา เด็กๆช่วยครูดูซิว่า จำนวนเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นหรือมันจะลดลงคะ อ่ะ ในที่นี้จะเพิ่มขึ้นหรือจะลดลงดีนะ จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบแปด จำนวนหลังจาก ห้าร้อยเก้าสิบแปด เป็น ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ไป เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ไปหา เก้าสิบเจ็ด ห้าร้อยเก้าสิบแปด ไปหา ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด แสดงว่ามันจะต้อง มันจะต้องลดลงนั่นเองใช่ไหมล่ะคะ ดังนั้น หกร้อย หกร้อย เนี่ยเมื่อกี้ลดลงแล้วลดลงทีละเท่าไหร่ ลดลงทีละ เท่าไหร่คะ ห้าร้อยเก้าสิบแปด ไป ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลดลงทีละหนึ่งนั่นเอง ลดลงทีละหนึ่ง ดังนั้นถ้าเริ่มต้นที่หกร้อย ถ้าลดลงไปอีกหนึ่ง จากหกร้อย ลดลงไปอีกหนึ่งนะคะ หรือว่าหายไปหนึ่งเนี่ย จะเหลือเท่าไหร่คะ จะเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นั่นเองนะคะ เพราะหกร้อยหายไปหนึ่ง อ่ะ เอาออกไปหนึ่ง ก็จะเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าจาก ห้าร้อยเก้าสิบเก้า หายไปอีกหนึ่ง ก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบแปด เห็นไหมล่ะคะว่ามันตรงเลย ถัดมาก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หลังจาก ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ลดลงไปอีกก็จะเป็น ห้าร้อยเก้าสิบหก และต่อไปค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบห้า และก็สุดท้ายค่ะจะเป็น จำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ นั่นเองนะคะ ก็คือเขียนได้ว่า ห้าเก้าสี่ นั่นเองค่ะ เสร็จกันไปแล้วค่ะสำหรับกิจกรรมที่เก้านะคะจำนวนที่หายไปที่เรามาคุยร่วมกัน คนไหนทำเสร็จแล้วนะคะ ตบมือให้ตัวเองดังๆหน่อยค่ะ เก่งมากนะคะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยนะคะในการพยายามทำ กิจกรรมให้เสร็จไปนะคะ ทีนี้เรามาดูต่อกันค่ะ ว่าวันนี้เนี่ย เป็นกิจกรรมอะไรนะ เป็นกิจกรรมที่ สิบ นั่นเองนะคะ วันนี้จะเป็นกิจกรรมที่สิบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเอกสารใบกิจกรรมที่สิบ พร้อมๆกันเลยค่ะ เอกสารใบกิจกรรมที่สิบ ก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ขั้นที่หนึ่งค่ะ เด็กๆเขียนชื่อสกุล ระหว่างชื่อกับสกุลนะคะ เด็กๆสามารถเว้นวรรคนะคะ สามารถเว้นวรรคได้ เพราะว่าชื่อของเราอยู่ด้านหน้า จากนั้นก็เว้นวรรค แล้วก็เขียนสกุลนั่นเองนะคะ จากนั้นเขียนชื่อชั้นค่ะ ชั้นป สองนะคะ แล้วก็เลขที่ของตัวเอง ถ้าพร้อมแล้ว เราไปดูสถานการณ์กันค่ะ วันนี้นะคะครูอุเนี่ยมี แถบจำนวนนี้เลยอ่ะแถบจำนวนนี้เนี่ยเด็กๆพอจะนึกไหมเอ่ย เด็กๆพอจะนึกได้ไหมเอ่ยว่าเด็กๆสามารถเจอแถบจำนวนนี้เนี่ยได้ที่ไหนบ้าง เจอแถบจำนวนแบบนี้ตัวเลขแบบนี้เนี่ยค่ะ อ่ะเป็นขีดขีดแบบนี้เนี่ยเด็กๆเจอได้ที่ไหนบ้างนะ ถ้าในห้องเรียนเด็กๆจะเจอที่ครูแปะไว้ที่ฝาผนังเลยมันคืออะไรคะ อ่ะมันคือที่วัดส่วนสูงนั่นเองนะคะก็จะเป็นขีดขีดแบบเป็นเส้นประมาณนี้เลยนะคะหรือว่า หรือว่าอาจจะเจออุปกรณ์ที่บ้านช่วงนี้อยู่บ้านกันเราจะเห็นเป็นเส้นยาวๆ อ่ะที่เราใช้อยู่ทุกวันเลยคืออะไรคะ ไม้บรรทัดนั่นเองหรือว่าอะไรเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้อ่ะเดี๋ยวนี้มีการไลฟ์เสื้อผ้ากันเยอะใช่ไหมคะหรือว่าเป็นสายวัดที่ใช้วัดเสื้อผ้านั่นเองค่ะ หรืออ่ะหรือว่า เจอได้จากสิ่งนี้เลยค่ะนี่ก็คือตลับเมตรนั่นเองนะคะไว้วัดสิ่งของต่างๆเหมือนกันค่ะ ค่ะแถบแบบนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่ อ่ะ วัดส่วนสูงไม้บรรทัด หรือว่าในที่อื่นๆนะคะจะเรียกว่าแถบจำนวนนั่นเองค่ะอ่ะเรียกว่าแถบจำนวนนั่นเองนะคะทีนี้ วันนี้เนี่ยค่ะครูอุ้มมากับแถบจำนวนนี้เด็กๆลองสังเกตดูสิคะแถบจำนวนนี้เนี่ยมีตัวเลขอะไรบ้างนะคะ แถบจำนวนนี้ตัวเลขเริ่มต้นตัวเลขที่หนึ่งเลขหนึ่งเลขหกเลขศูนย์อ่านได้ว่า ช่วยกันหน่อยเร็ว อ่านได้ว่าหนึ่งร้อยหกสิบนั่นเองใช่ไหมคะต่อไปจำนวนที่สองค่ะเป็นเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบสองร้อย สองร้อยแล้วก็ต่อไปเป็นสองร้อยสิบแล้วก็สองร้อยยี่สิบนะคะทีนี้นอกจากตัวเลขแล้วเนี่ยมันยังมีอะไรอีกบ้างเอ่ยนอกจากตัวเลขแล้วเนี่ย เด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ ดูซิมีแบบเยอะแยะเลยแบบสูงสูงต่ำต่ำแบบสลับกันไป อ่ะนั่นก็คือ เส้นนั่นเองนะคะเราจะเห็นว่าระหว่างหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหรือว่าระหว่างจำนวนอื่นๆเนี่ยจะมีเส้นสีดำขีดอยู่นะคะอ่ะจะมีเส้นสีดำเล็กๆขีดอยู่นั่นเองแล้วเส้นสีดำนี้เนี่ยมันคืออะไรแล้วมันแทนอะไรนะ เด็กๆพอจะได้ไหมเออ มันแทนอะไรนะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองไปดูใกล้ๆกันค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบถัดจากหนึ่งร้อยหกสิบขีดที่หนึ่งเนี่ยจะถูกอ่านว่าเป็นเท่าไหร่คะ หนึ่งร้อย หกสิบ ในขีดที่หนึ่ง หมายความว่าหนึ่งร้อยหกสิบแล้วก็เพิ่มขึ้นมาในขีดที่หนึ่งจำนวนที่หนึ่งถัดจากจำนวนหกร้อยหกสิบก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเองค่ะต่อไปหนึ่งร้อยหกสิบสอง หนึ่งร้อยหกสิบสาม หนึ่งร้อยหกสิบสี่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบหก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเราจะเห็นว่าพอถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเนี่ยจะเขียนเป็นตัวเลขเป็นเลขหนึ่งเลขเจ็ดเลขศูนย์แต่ระหว่างนั้นเนี่ยจะไม่มีการเขียนตัวเลขนะคะอ่ะจะไม่มีการเขียนตัวเลขทีนี้มาดูซิคะว่า จะเห็นว่ามีช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรสีแดงเนี่ยชี้ขึ้นไปอ่ะลูกศรสีแดงนะคะ ชี้ขึ้นไป หมายความว่าเส้นที่ชี้เนี่ยคือจำนวนเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เอ๊จำนวนเท่าไหร่นะเมื่อกี้ขีดที่หนึ่งคือหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ขีดที่สองคือหนึ่งร้อยหกสิบสองขีดที่สามคือหนึ่งร้อยหกสิบสามแล้วอันนี้เนี่ยมันขีดที่สี่ มันขีดที่สี่แสดงว่าจำนวนนี้เนี่ยคือจำนวนเท่าไหร่คะ จำนวนเท่าไหร่เอ่ย อ่า ครูคิดว่าเด็กๆน่าจะตอบกันแล้วนะคะอ่ะจำนวนนี้คือจำนวน หนึ่งร้อยเท่าไหร่คะ อ่ะงั้นเด็กๆเขียนลงไปในช่องว่างเลยค่ะอ่ะเมื่อเด็กๆเขียนจำนวนที่หนึ่งได้แล้วนะคะต่อมาก็มาดูในจำนวนที่สองที่ช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีลูกศรสีแดงชี้ดูสิคะว่าจำนวนต่อไปเนี่ยลอง นับมาดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนใกล้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยจำนวนนี้เนี่ยขีดเส้นนี้เนี่ยคือจำนวนที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าพร้อมแล้วครูให้เวลาเด็กๆได้ทำข้อนี้สักกี่นาทีดีคะอ่ะสัก ห้านาทีแล้วกันนะคะอ่ะเด็กๆจับเวลาตัวเองห้านาทีแล้วก็เริ่มทำได้เลยค่ะ ติ้ง คนไหนที่ครบห้านาทีแล้วก็ทำเสร็จแล้วนะคะสามารถกดเล่นวิดีโอกายหน้าจอต่อไปได้เลยค่ะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเด็กๆได้แสดงแนวคิดของตัวเองลงไปในช่องว่างที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะที่มีลูกศรสีแดงชี้อยู่ค่ะส่วนด้านล่างที่เป็นใต้เส้นประสีเหลืองๆเนี่ยค่ะเส้นประยาวสีเหลืองๆเนี่ยค่ะ เป็นแบบฝึกอ่ะเป็นแบบฝึกแบบฝึกนี้ทำยังไงแบบฝึกนี้นะคะก็คือเขียนลูกศรอ่ะรอบนี้ไม่ได้เขียนตัวเลขแล้ว รอบนี้เขียนลูกศรใต้เส้นใต้เส้นให้ตรงกับตำแหน่งของจำนวนต่อไปนี้เขียนลูกศรใต้เส้นให้ตรงกับตำแหน่งของจำนวนต่อไปนี้อย่างเช่นจำนวนที่หนึ่งนะคะตอนนี้ให้มาสี่จำนวนด้วยกันอย่างเช่นจำนวนที่หนึ่ง ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เอ ห้าร้อยเจ็ดสิบหกอยู่ตรงไหนนะ อ่าห้าร้อยเจ็ดสิบหกจากแถบนี้เลยค่ะ แถบตรงนี้เลยที่ลูกศรชี้นะคะห้าร้อยเจ็ดสิบหกอยู่ตรงไหน เขียนลูกศรสีแดงตรงขีดที่เท่ากับห้าร้อยเจ็ดสิบหกค่ะ ข้อที่สองเขียนลูกศรให้ตรงกับ ตัวเลขห้าร้อยเก้าสิบเก้า ต่อไปค่ะข้อที่สาม เขียนลูกศรให้ตรงกับหกร้อยสี่และข้อที่สี่เขียนลูกศรให้ตรงกับหกร้อยยี่สิบห้านั่นเองนะคะอ่ะมี ลูกศรทั้งหมดที่เด็กต้องเขียนมาก็คือสี่ลูกศรนะคะคือลูกศรที่หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นั่นเองทีนี้ถ้าเด็กๆกลัวว่าครูอู้จะรู้ไหมล่ะคะว่าลูกศรนี้เป็นลูกศรของหมายเลขใดอ่ะลูกศรนี้เป็นลูกศรของหมายเลขใด เด็กๆสามารถเขียนตัวเลขกำกับลูกศรว่าลูกศรตัวนี้เนี่ยคือข้อใดลูกศรข้อที่หนึ่งก็เขียนเลขหนึ่งอยู่ด้านล่างจนไปถึงลูกศรข้อที่สี่ก็เขียนเลขสี่อยู่ด้าน อยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูอู้ก็ขอจบกิจกรรมเพียงแค่นี้ค่ะและก่อนที่จะจากกันไปนะคะครูอู้ฝากให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมด้วยความสนุกสนานนะคะอาจจะทำร่วมกันกับพี่หรือทำร่วมกันกับน้องนะคะเพื่อให้เกิดความเพลิดเพลินค่ะแล้วครูอู้เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ ไหนคนไหน สู้ๆบ้าง คนไหนสู้ๆบ้างอ่ะ สู้ๆนะคะครูอู้เป็นกำลังใจให้ค่ะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะบ๊ายบาย